ตอนนี้ก็รอเข้า
รอเข้านะคะ
ลงครับ
เอาน้ำตาลมาลงมาดูกัน
เก็บผ้ากัน
ที่รถมาจอดเปิดผ้าใบรอ อันนี้เป็นรถบริษัทเดียวกันมาแล้ว
มาแล้วรถบริษัทคันหนึ่ง
เอาน้ำตาลมาลงอ่าวไทย อันนี้เข้าแล้วค่ะ เข้าช่องแล้ว จะขึ้นแท่นดำ มาดูกันนะคะ การยกดำน้ำตาล น้ำตาลลงเรือ ยกดำแล้ว ใช้แท่นดำยกลง